เก้านะถึงเหตุ
ข้าวไหม้ลงไป เบอร์พัก ลงไปเลยทุกคน เอาทักทายสบายดีสบายดีพี่น้องป้องปายมาสุขุสุคน สบายดียามค่ำๆยามค่ำยามมืดนะทุกคนนะ มื้อนี้ก็มาให้อยู่โคกิน มื้อนี้นะมื้อนี้ ได้หมากลิ้นไม้มานี่ หมากลิ้นไม้หรือว่าหมากลิ้นฟ้า แถวทางไทยเพิ่นเอิ้นนะกำลังอ่อนๆเลยทุกคน ได้มาสองผัก สองผักสองอัน พอบ่าวคำสูนเอามานะ นี่ไม่ได้เซตนั่น เซตเมนูอันก้อยอยู่นี่นะ ก้อยหมากลิ้นไม้พี่น้องเอ้ย นี่ ก้อย เบิ่งถ้าตามมีซี้นหมูนี่ก็ก้อยซี้นหมูนะอันนี้บ่มีทุกคนเลย มีแต่ก้อย ก้อยละลา <laughs> ก้อยเสื้อผักบัวหอมเลยทุกคนเสื้อผักบัวหอมเข้าไปนี่แหละก้อยแต่มันนี่นะ มันก็แซ่บก็ดีนะทุกคนเลย เฮาก็สิเผา จนมันไหม้จนมัน แตกออกมาพุ่นละทุกคนเลยเปิกมันเนี่ยนี่ พอดีเฮาไปล้างน้ำแล้ว มันออกนะรูมออกเลยนะ เวลาเฮาก้อยแล้วมันสิบ่ขมคั้นมะนาวอีก ซอยๆแล้วคั้นมะนาวนะ เฮ็ดสองผักเลย สองผักสองอันเลย รูมมันแบบนี้เลย ออกแบบนี้เลยทุกคนเลย นี่ เรียบร้อย วันนี้ก็มาซอยทุกคน ซอยแลบๆบางๆ
ขี้งอ เมื่อย เข้านะจึงเห็น เข้ากับเข้าลืมซื้อเอาเข้าตู้นี่เบิดเลย ใส่มันเบิด
โอ้ยได้เกิบใหม่แล้วกะ เกิบใหม่พอดี
เริ่มมือถือโทรศัพท์ ฮัลโหลแม่จะเอามือถือโทรศัพท์ไปบ่
มือ เสื้อผักลายๆเนี่ยยังแซ่บ ผักหอมผักบัว
โบ เหนียว
หอม โอ้เสือใบชะพูดเลย ร้อย ตำแบบสดๆเลยน้อง ซื้อมะนาวเนาะ โอ้ น้ำปลา มะนาวลงไป เผ็ดโพ ลงไปเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดๆเลย
เจ้า
เป็นนัว
ไปนอนดูนี่แล้ว
ข้าวไหม้ลงไป
ดู ไปแต่คือไปทำทางโค้ง
เบอร์พัก
นี่ก็ข้าวสารเพลงเข้าบ้าน
ลงไปเลยทุกคน ปิดท้าย น้ำปลา จักหน่อย
มีไปก็ยาก
ลดเลย
มีเรื่องนี้เลย คนที่มี ย่าแล้วคายกัน ไม่ติดเค้ก นี่เลย ไปนะ
แซ่บขนาด ซิมมึงนุ อำลำ
แล้วบอส
แซ่บแซ่บ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ
เอาทองพัก
เรียบร้อย
อย่างนั้น
ซุปหมากหลิ้นไม้
มาไม่ชม
แกงไก่
กินบ่ ชิมมึงก็
ชิมก็แซ่บ
แล้วก็ไม่มาคงด้วย
ได้สีเจอพักแล้ว
เชื่อมหวาน
เห็ดบด เห็ดบด
กูเห็นก็เฮ็ดปั้นน้ำ
แซ่บเลย มันขม แซ่บ เพิ่มพังลำแต่หัวแรง
อิ่มแล้วผู้ชม
กินบ่
ซุปหมากหลิ้นไม้นะผู้ชมนะ สำหรับนอนเพของผม
อย่ามาความแซ่บ
แซ่บอ่ะ
จื้องามอะ บ่เหี่ยว มาเด้อ FC กินลาบซี้น ซี้นอยู่เทิงกกไม้
เดี๋ยวเริ่มไหม
แซ่บสุดยอด ฝีมือบ่าวคำสูน
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
สุดยอด ปลายไม้อะ
อยู่ปลายไม้พุ้น
อย่างเด้อ กินเด้อ
อีโบจุป้อนข้าวหรือเปล่า
ขนมเธอลงไป
โทรศัพท์แล้วมันก็กินได้
ขนมสองรสนะ เมื่อคืนในเกือบไหม้เหรอ
เมื่อคืนหายมือเนี่ย เลือกเอาแต่อัน
ขางอยู่จังนั้นปะ เดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ
เหนียวมาก หาเลือกเอามากน้อยนี่เพื่อจะขี้ก่อน มากมันอ่ะ คือก็เอาแน่แกะเนาะเอามากเลยก็เอาเลย
ฮะ
เอามากกินกบ
มันเดี๋ยวก็มีแต่มันใหญ่คน
เอาเลยพูดเอามากเลยก็เอาเลย เป็นไปเลยเอามากเลยก่อน
เอามาแก้นะไปจี้มันจะ
จากหลับซีน
นั้น
แต่นี้บ่เฮ้ย
เออเริ่มปุ้มคนนั้นแหละ
หลับซีนแหละ
มันกินเฮิงเนาะ
อืม
เยอะนี่
ไงบ้อน ลูกเป็นไงบ้อนเหรอ
มาเติมไหมครับ
คือเกิดตลอดเว้ย
เบิดก้อน
ตลอดบ่ น้องโบ
เริ่มเลือกเจอแล้วก็มัดแอวอีกบัด เฮ็ดนั้นก็ได้
โอ้บากกับศูนย์มักนะสุกใหม่ๆ
เท่ครับอย่างนี้เนาะ เท่ดีดอก
มักขม
เออ ตกขานั้นนะเนาะ
หืม จะดี
ที่ตก
โอ้ย
แบบนั้นแหละ จะดีเฮา
เออมันกินแล้วก็ต้มด้วยจ้ะ กระบานพอดีพอดี
แปะแปะต้ม
ต้มจน ดันแล้วเนาะพูมิดกันง่าย แกะคนนี้ล่ะปิดปีแล้วก็ต้ม วิ่งหายนะ
หมูปิดกินอะไรด้วย กินน้อย
ต้มแล้วมันก็คุยมันโยมมันง่าเตะมันโยมมันง่า
อืม
คนเดียวซะแล้ว
พาก็มากินสีเขียวถ้าชมมากินสีขาว มาผักกะหล่ำกับถั่วงอก เขียวแล้วมันเป็นยัง ผมก็บ่กิน
อ้าวโอเคทุกคน หลังจากกินข้าวกินน้ำยาแล้วก็บ่าวคำสูนก็มา เบิ่งโทรทัศน์นะ <laughs> เบิ่งโทรทัศน์พักผ่อนทุกคนเลยหลังจากที่ กลางเว้นก็เกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวข้าวเขายังบ่ทันแล้วอยู่ทุกคน อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็มาวันนี้ก็ บ่มีหยังหลายทุกคนเนาะก็ โชว์ฝีมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ซุปมันหมากลิ้นไม้มื้อนี้ก้อยหมากลิ้นไม้นะเฮ็ดก้อยหมากลิ้นไม้เฮินเขาสโนกินเพิ่นว่าแซ่บ อ่ะหาพี่ลูกนายสาวโบนัสก็กำลังขึ้นมา สวัสดีชาวโบนัส
สบายดีทุกคน
เออ
เกือบไป
โอ้ได้เกิบใหม่อีก <laughs> โอ้เป็นชื่อเกิบใหม่เนี่ยหวานอยู่ มักซื้อเกิบแล้วมักซื้อของลิ้นสาวโบนัสนะโอ้เป็นตะแพงแท้เกิบนี่ เนาะเท่าไหร่หันซื้อหัน เหมาะ ซื้อเท่าไหร่หัน
เอาเข้ามา
แม่นแพงแม่นแพงบ่ทุกคนนะ
เอาเบอร์เข้ามา
70ผู้ โอ้70,000โอ้ ไปรับจ้างดำหน้าเด้อ เนี่ยไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเด้อไปจ่ายค่าเกิบเด้อ <laughs> เอ้ยโอ้ <coughs> ขอบใจ FC นะอ่อน ที่อุดหนุนเรานี่ขอบใจไหม
เข้าใจเด้อ
เออขอบใจเด้อวันนี้ ที่ติดตาม
ที่เขาจูบเขากี่ดี
เออ
เจ้าของปักรักดึก
อ่ะโอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจพี่น้องปลายเมื่อสี่คนเด้อที่เข้ามาติดตามการชม เป็นกำลังใจบ้าคำสูนนะสำหรับคลิปนี้ EP นี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> อ่ะบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายสบายดี หอมไหมหอมพอไหม <laughs> คนหวานอยู่เฮ้ยเกือบใหม่ <laughs>